กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดจากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์ ภาพครอบครัวเนาะพี่น้องอ่าก็เป็นในส่วนของภาพของน้องนาริตะน้องโตเกียว แล้วก็ทางแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันเนาะแล้วเพิ่นก็โพสต์ว่า ประเมินผลการเรียนลูกเก่งขึ้นเยอะเลยสองเต้าของแม่ สุขใจที่ได้ทำเพื่อหนูนะลูก ขอบคุณป่าปีที่อยู่ข้างๆกันนะคะ แล้วก็แท็กถึงทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บอกว่าปิดเทอมแล้วเตรียมเดินทางกลับยโสธรกันครับผมว่าซั่นว่าแล้วเพิ่นก็โพสต์ภาพดังกล่าวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์นั้น ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาแห่คอมเมนต์บอกว่าเป็นภาพที่อบอุ่น เป็นภาพที่น่ารัก แล้วก็ชื่นชมทางพระเอกซันล่ะพี่น้องว่า คู่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละแพรวพราวเอ้ย ครอบครัวอบอุ่น ขอให้น้องทั้งสองจับมือกัน เดินไปแบบนี้ แล้วก็โฟกัสที่ปัจจุบันว่าซั่นว่า บางท่านเพิ่นก็บอกว่า ขอให้ในส่วนของทางพระเอกซันนี่ จับมือแพรวพราวอย่าปล่อยมือกันเด็ดขาดว่าซั่นว่า ท่านก็ว่าครอบครัวน่ารัก เป็นภาพอบอุ่น พ่อแม่ลูกอบอุ่นน่ารักมากว่าซั่นว่าพี่น้องบางท่านก็ว่านี่แหละที่แพรวพราวต้องการ มื้อว่างวันว่างหรือวันหยุดก็หาเวลาพาลูกๆไปเที่ยว ไปเปิดประสบการณ์ อยู่กับลูกๆให้ความรักความอบอุ่น กิจกรรมของลูกที่โรงเรียนก็ต้องให้ความสำคัญเสมอต้นเสมอปลาย เราเป็น เอฟ ซี เห็นแล้วก็มีความสุขและอบอุ่นหัวใจไปด้วย รักนะคะสี่เต้าของ เอฟ ซี ว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าอันนี้เป็นคอมเมนต์ของทาง เอฟ ซี เพิ่นที่เขามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะไม่เพียงแค่นั้นพี่น้องในส่วนของทางป้าแจ๋วก็โพสต์ภาพดังกล่าวเช่นกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าโพสต์ภาพในส่วนของทางแพรวพราวพระเอกซันแล้วก็น้องนาริตะน้องโตเกียวเช่นกัน แล้วเพิ่นก็มีแคปชั่นว่าพาสองเต้ามาส่งที่โรงเรียน หาแม่กับป่าปีรอประชุมผู้ปกครอง ป้ากับอีลุง กับป้าแอนเดินทางกลับยโสธรก่อนสองเต้าขึ้นเครื่องกลับตอนเย็นเจอกันที่บ้านจ้าว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทาง เอฟ ซี เพิ่นกะเข้ามาคอมเมนต์รัวๆนั่นละว่าเป็นครอบครัวอบอุ่นว่าป้าแจ๋วนี่ได้น้องเขยที่น่ารักประมาณนี้พี่น้อง ไม่เพียงแค่ เอฟ ซี ฝั่งนี้เข้ามาส่งกำลังใจแล้วก็ชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะมีในส่วนของตามเคยพี่น้องเพจข่าวอื่นๆก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันในช่อง TikTok เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเว้าถึงว่าอ่าสนับสนุนกันคักๆแนวใดที่มันเฮ็ดใส่ทางฝั่งน้องเขยเก่าแนวใดที่มันเฮ็ดใส่พ่อของลูกเขาพากันเฮ็ดคักๆว่าซั่นว่าพี่น้องบางคอมเมนต์ในส่วนของทางชาวเน็ตที่พูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่า ประสาไปรับไปส่งหรือว่าร่วมเฟรมถ่ายรูปซื่อๆก็พากันย้องกันยอกันเนาะว่าซั่นว่า ประสาส่ำนี้เฮ็ดอิหยังเป็นชิ้นเป็นอันจักอย่างไป ทำอะไรเป็นช้างเท้าหน้าให้ได้รับคำชมบ้างว่าซั่นว่าพี่น้อง งานนี้พระเอกซันโดนอีกแล้วพี่น้อง ถูกวิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้องอ่าในส่วนของเรื่องดังกล่าว จากที่เพิ่นได้โพสต์เกี่ยวกับภาพครอบครัว ก็เลยมีประเด็นเว้าถึงจนได้พี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า